จุดจุดโค้งนี้จุดจุดจุดหกหกเลยนะครับด้านซ้ายอย่าวิ่งนะครับด้านซ้ายเป็นเกล็ดหิมะนะครับอย่าวิ่งนะครับ นะครับจุดนั้นลื่นนะครับ ศูนย์สี่ครับศูนย์ห้าฉะนั้นเข้าโค้งอย่าชิดซ้ายนะครับเกล็ดหิมะลื่นนะครับ
ยังว่างยังไม่มีแซงนะครับหนึ่งหนึ่งจากศูนย์เก้าไม่มีแซงเลยนะครับ อ่ามีหินก้อนหนึ่งหัวโค้งนะหินก้อนหนึ่งนะอยู่ประมาณล้อซ้ายนะ
ความเร็วครับต้นขบวนชะลอความเร็วนะครับ